เลือกติดฟิล์มกรองแสงบ้านทั้งที ทำไมถึงเลือก Solar Gard เรามีการเข้าไปตรวจหน้างาน วัดขนาดและประเมินราคาให้ฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑล พร้อมทั้งให้คำแนะนำปรึกษาฟิล์มที่ลูกค้าต้องการ หรือการแนะนำฟิล์มของเราเพื่อให้ลูกค้าตอบโจทย์มากที่สุด มีการติดตั้งแบบมืออาชีพที่มีการควบคุมมาตรฐานทุกจุด ตั้งแต่ก่อนเริ่มติดตั้งที่จะมีการ Protection วัสดุและเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านของคุณลูกค้า ใจทุกรายละเอียดพร้อมทั้งมีหัวหน้างานคอยควบคุมงานให้มีมาตรฐานและคุณภาพมากที่สุด อย่างบ้านหลังนี้มีการเลือกติดฟิล์มรุ่น Slate สามสิบ ฟิล์มแบบ Reflect ที่มีความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเข้มระดับปานกลาง แต่คุณภาพการป้องกันแบบจัดเต็ม ค่าสะท้อนความร้อน ไอ อาร์ อาร์ สูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้รู้สึกเย็นขึ้นหลังติดตั้ง และลดความร้อนที่เข้ามาในบ้านได้โดยตรง เสริมบรรยากาศบ้านให้ดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้น และลดค่าแอร์อย่างเห็นได้ชัด มีเกราะป้องกันอันตรายจากแสงแดด พร้อมทั้งช่วยยืดอายุเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านที่โดนแสงแดดตลอดทั้งวัน ให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วย จากบรรยากาศร้อนๆ เพียงแค่เลือกติดฟิล์มกรองแสง จะทำให้บ้านดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เลือกติดฟิล์มกรองแสงบ้านหรืออาคาร ต้องเลือก Solar Gard